ใช่ครับผมที่สหนวันนี้มาร่วมงานของแบงค์กรุงเทพค่ะใช่ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับผมตื่นเต้นแล้วก็เรามีโชว์บนเวทีด้วยครับผมใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกร่วมงานกับแบงค์นะครับผมแบงค์กแบงค์ครับผมกับโชว์วันนี้เตรียมอะไรมาครับแฟนโชว์วันนี้บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่ไม่เคยไปร้องที่ไหนเออซึ่งเป็นงานแรกและเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมเป็นอะไรครคนนี้น่ารักจังครับผมสปอยเลยหลายคนอาจจะได้ยินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เป็นเวอร์ชั่นอะไรยังไงนะครับที่จะมาโชว์วันนี้เวอร์ชั่นแบบเดินแบบแต่ว่าสับๆเราเวลาเดินเราต้องแบบมีจังหวะที่แบบปึ้ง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 อะไรอย่าไปด้วยใช่ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าร้องไปด้วยแล้วก็มีในแบบนั้นแบบด้วยครับผมผมก็ถือว่าพอใช้แล้วครับฮะปกติใช้ไหมใช่ครับใช้บริษัทก็ใช้อยู่ครับผมใช้ทั้งบริษัทเลยมีมีอันอื่นด้วยครับผมก็เป็นข้าวเป็ดก็ใช้ครับ ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผมจิสเตอร์สุดหลงเราครับผมไรชิลวินนะครับก็ฝากร้องด้วยครับผมก็เป็นการช็อปแบบว่าตำนานใหม่นะครับผมเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับผมก็มาช็อปปิ้งกันเยอะนะ,ะถ้าุณปล่อยเพลงประกอบพื้นทีไปเป็นไงบ้างคะใช่นี่หละฮะว่าจะเอามาร้องงานนี้งานแรกแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายคนชอบนะรู้สึกว่าเป็นเพลงแบบประจำชาติได้เลยบางทีเราฟังเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เสียงเราเหรอเพราะว่าเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า สกิลในการร้องเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับผมและเป็นเพลงที่แบบว่าใครร้องตามก็น่ารักหรือว่าใครเอาเพลงนี้ใส่ไปใน TikTok หรือว่าไปวิดีโอใครก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ารักแล้วกระแสต,ตอบรับเป็นยังไงก็ดีดีสำหรับผมรู้สึกว่าส่วนตัวเราไม่ได้แบบว่าร้องเพลงเพีงขนาดนั้นรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับผมหลายคนก็แล้วซิงเกิลเดี่ยวของเราล่ะที่ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าปล่อยออกมานานซิงเกิลเดี่ยวของผมนะครับผมจริงๆตอนนี้แบบทำเพลงสต็อกไว้เยอะมากแล้วมีเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็น เพลงที่สองที่สามเราหาเพลงแรกที่เป็นันยังไม่โดนใจว่าเป็นเพลงแรกอ่ะมันจะมีเป็นเพลงสองเพลงสามแต่ถ้ารู้สึกถ้าไม่โดนใจจริงอาจจะเอาเพลงที่สองมาเป็นเพลงแรกก็ได้ครับไม่มีอะไรแน่นอนเนาะไม่มีอะไรแน่นอนแต่หนูมีอะไรแน่นอนแล้วครับหนูรอติดตามเออแอบสปอยไหมเนี่ยเออสปอยไปแล้วสปอยไปแล้วแต่เพลงน่ารักมากครับผมป็นอานไหมครของหนูฮะของผมน่าจะอีก ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับผม MM. เพราะว่าเพลงแบบหลายอย่างครับผมแต่เองหนูเร็วๆนี้แน่นอนจะออกมาก่นอนเขาเรียวก,กว่าอะไรเองหนูเป็นฟิลแบบว่าเดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆเลยใช่แต่หงัวงนานๆออกทีเพราะว่าเราร้องเพลงไม่เก่งแต่พยายามแต่ถามได้มีขอทักษะอะไรเขาหรือเปล่าคะขอทักษะสอนให้เขาสอนร้องหน,น,น่อยอะไรเงี้ยสอนภาษาอะไรหรือเปล่าคะเคยให้หนูสอนร้องแต่สุดท้ายก็ลืมมันเหมือนมันจะอยู่ในอินเนอร์ของตัวเองครับผม ดูก็บอกว่าตั้งใจร้องเพลงสีเฮียแต่ว่าเราเวลาเราร้องเพลงมันจะมีเทคนิคการร้องเยอะมากแต่เราก็พยายามแบบว่าร้องเป็นสไตล์ตัวเองมากที่สุดครับผมคุณครูวันนี้เขาดุไหมคะสอนร้องเพลงเนี่ยไม่ไม่ดุเลยฮะใจดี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 เขาก็จะบอกว่าไม่รู้จะสอนอะไรเพราะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นคาแรกเตอร์ของตัวเองในการร้องใช่แต่เราก็ต้องฝึกว่าเทคนิคนั้นเราจะเอื้อนเสียงขนาดไหนอะไรเงี้ยจริงเฮียเอื้อนได้2 3งสีจังหวะเอื้อนได้แต่เฮียยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นก็ร้องตามสไตล์ไปก่อนเลย ึกกันต่อไปเนาะฝึกอีกนานเลยฮะแต่ก็ฝึกเรื่อยๆฮะแส<ต>ดงว่าเป็นปีหนะ้าไม่ได้ปีนะปี้นะาผมน่าจะปีหน้าปีหน้านปีนียังไม่ได้จำกัดว่าระยะไหนครับผมเดือนไหนครับผมจริงๆตอนนี้เตรียมรออะ,ะไรก่อนนีได้ได้ผมก็รอเหมือนกันฮะจริงๆก็อยากฟังเพลงมันมีหลายเพลงมากครับผมมันเราสต็อกไว้เพื่อทําเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยก็จะมีเพลงที่จริง MV จริงครั้งบ้างหรือว่าทำเป็นออดิโอขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม,ผมต้องรอติออดตาม จริงเพลงแต่ละเพลงมัปล่อยไปแล้วมัน,นกระแสตอบรับมันดีบ้ากบางเนี่ยรู้ส,สุดเป็นองไงบ้างครับหูเลยผมของผมดีฮะ <laughs> ดีหรืไม่ไงการที่กระแสตอบรับดีต้องรู้สึกดีใจยอยู่แล้วครับผมเพราะว่าแต่ละเพลงที่เราทํมามันไม่ได้ซ้อมกันแค่เดือน2องเดือนกว่าจะทํานูน่นทํานี่โปรเซสที่มันเยอะมากก็อยากให้ทุกคนบอกว่าฟังแล้วก็แชร์เยอะแล้วก็เอาสามารถไปลงติสก์ออกได้หรือว่าเอาไปร้องโคเวอร์ได้ครับผมเรารู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ทุกคนฟังเพลงของเราครับยิ่ง มาร้องตามงานอย่างเงี้ยร้องตามได้จะเป็นอะไรที่แบบโอ้หเจ๋งมากๆครับเพราะแฟนให้กำลังใจมันไม่ได้มีแบบแรงขึ้นขึ้นมาแต่แฟบแฟนๆให้กำลังใจแบบติดแท่งหรืออะไรเงี้ยมไม่ได้ทำให้เราแบบมีแรงขึ้นมามีแรงครับมีแรงแต่น่าจะเป็นตัวผมเองมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดร้องเท่าไหร่แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผมมีเวลาเครื่องเติมต่ามีครับเรียนเรียนเรียนสำหรับเรียนเรียนไว้เ,เล่นด้วยแล้วก็เรียนไว้สำหรับเพลงด้วยครับผมจริงๆมาต้องซ้อมแบบเยอะมากๆสมมติว่า ถ้าคิดเลยถ้าผมเลือกเพลงนี้มาแล้วเนี่ยผมต้องใชร้ระยะเวลาซ้อมกว่าคนปกติแน่นอน,อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่แบบว่าอยากทําทให้มันออกมาดีที่สุดก็คือเราต้องซื้อคอนเสิร์ตใหญ่งานใหญ่มากคอนเสิร์ตใหญ่อันนั้นอันนั้นยังเผาเผาแต่ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวเราจะตื่นเต้นเข้าใจความรู้สึกตอนหมอนอิงแบบเดบิวต์เลยเออแต่นี่แรกของอะไรนะุ่ณดิ๊ดบอว่ามีใครได้ง่ายๆหรือมาถึงงานไหนครับ เดีโชวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูกันครับผมว่าผมจะมีโชว์ไหมหรือว่าหนูจะโชว์อะไรผมอาจจะไม่มีโชว์ก็ได้แลต่เอาไปโชว์รางวัลถูกไหมเดี๋ยวต้องเดี๋ยวดูกันนะว่าจะมีโชิ์รางวัลจริงๆพอตอนนี้ที่ตอบมาแล้วมีความตื่นเต้นเพราะว่ามันจะต้ขึ้นเป็นทีใหญ่ที่แบบว่าราชมังคลานี้เลยครับก็คำถามแรกหนูลุยเฉิดชายเลยหนูแย้มกำลังใจเดี๋ยวนะคือคนถามแรกคุณ่พี่โยนไปให้ใช่เพราะว่าเพราะว่า ผมคิดว่าผมไม่น่าโชว์นะครับผมในวันนั้ยนเป็นยนใช่เราก็ส่งส่งพลังให้หนูไปเลยใช่เพราะแสดงว่าหนูมีโชว์พิเศษแล้ก็ต้องติดตามกันน่าจะมีผมก็อยากให้มีเพราะว่าถ้าหนูมีโชว์ก็จะเป็นอะไรที่เลิศเลิอย่างเวทีนี้นข้าเป็นเใหญ่ในระดับะับระดับระดับนนาใช่โอ้ เป็นเกียรติมากเลยครับผมที่แบบว่าได้เป็นเคสที่ได้มาร่วมง,งานครับผมวันที่2ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดจริงๆได้เห็นเคป๊อปหรือเห็นศิลปินที่เราแบบเคยติดตามฟังเพลงมาอะไรเงี้ยครับเตรียมตัวอะไรกันบ้างาตอนนี่ทักถึงแล้วเตรียมตัว,ตวเตรียมใจตื่นเต้นอย่างเดียวเลย<笑><笑>ก็ก็ก็สูส้ๆครับผมเตรียมใจไว้คืออันเนี้ยชัดเจนแล้วว่าจะไม่ได้เห็นคุณโชว์อยู่โชว์สเต็ปบนเวทีเนี่ยพี่ทักผมก็เริร่มคิดแล้ว ต้องมีนะแล้วองจะเป็นโชว์พูดได้ไหมโชว์พูดบบเดี๋วเดี๋ยวดูกันนะเราดูกันนะว่าจะมีไหมหรือ่อันนี้นะเ่งใใช่เดี๋ยวมี DMD Land ครับผมโปสเตอร์สวยมากนะครับวันที่13มกราคมบอกเลยว่าก็เป็นอีกอย่างที่ต้องคิดเยอะเมืกันเพราะว่าไม่รู้จะโชวอะไรกํานแล้วครับผมแต่ก็จะมีเด็กๆใค่าหรือว่าคนอื่นๆที่มีเพลงหรือว่ามี งานต่างๆครับผมที่จะมาแบบงัดกันความสามารถของเด็กๆครับผม,มผมไม่รู้ว่าจะงัดขึ้นไหม,มแต่ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆงัดขึ้นมาคร<ม>ับมีคนไหนในค่ายที่เราอยากแจมนอกจากอยากแจรนอกจากหนูจริงๆยังไม่ได้รู้จักในตัวเด็กเจนสามดีขนาดนั้น<ะ>แต่รู้ว่ามีคนร้องเพลงเพราะมากๆหลายคนครับผมจะได้เห็นจะได้เห็นแน่นอนผมแอบแต่ว่ารีเสิร์ชมาร้องเพราะอะไรเงี้ยแน่นอนว่าร้องเพราะกับผมแน่นอนครับผม ไม่หมายถึงจะได้เห็นซีไปร่วมแจมหรอเจนสามมันต้องมีนะมันต้องมีเดี๋ยวก็มีบวกกับเจน2รวมบ้างเจนสบ้างหรือว่ามีแบบว่าเจนที่มีความแบบในกลุ่มที่มีความค่อนข้างหลอ่อค่อนข้างเซ็กซี่อะไรเงี้ยจะมารวมตัวกันเอ๋ยชื่อเลยดีกว่าเอ๋ยชื่อก็น่าจะพวกอายุเยอะนะฮะได้รอดูครับผมแล้วรอติดตามรายละเอียดครับ